รีวิวโอไมครอน หลังจากพบเชื้อ วันที่1ก็คือมันเป็นเรื่องที่แบบ โคตรใกล้ตัว นี่ใช้ชีวิตแค่ไปโลตัสแล้วก็แม็กแวลูใช่ไหม แล้วก็คือหาไม่ได้เลยว่าเราไม่แน่ใจว่ามันต้องย้อนไปกี่วันที่เราเป็นพาหะ อาทิตย์หนึ่งหรือว่ายังไง แต่ว่า คือมันใกล้ตัวไปอะเลยไม่คิดเลยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากพกแอลกอฮอล์แบบ ไม่คิดว่าจะเกมอะแล้วคือเจ็บคอมากเสียงแย่มากนี่คือพยายามที่จะพูดให้ได้แต่คือมันเหมือนว่าไข้มันอ่อนมากเลยนะ37กว่าๆนิดๆประมาณนี้แต่คอคือทรมานมากรู้ตัวว่าเจ็บคอก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลแต่ว่าตรวจ ATK ไม่ขึ้นนะตรวจ ATK 2 ทีไม่ขึ้นก็เลยต้องไปที่โรงพยาบาลนะคะไปสวอปแล้วก็ตกใจเลยว่า เฮ้ยเกมได้ไงวะงงเจ็บมากคอ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจูนจะมาอธิบายแบบละเอียดเลยนะคะ ก็คือว่าตั้งแต่ที่เราเริ่มเป็นเราทำไมเราถึงเริ่มอยากตรวจ ATK ก็คือเลยหนึ่งจูนมีอาการปวดเนื้อปวดตัว ซึ่งปวดเนื้อปวดตัวสำหรับจูนจูนถือว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะก็สองก็มีอาการเจ็บคอนะคะ เจ็บคอที่ไม่ปกติต้องบอกก่อนว่าคนที่เป็นหรืออะไรเงี้ยมาคอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ปกติจริงๆ มันจะเป็นอาการที่แบบร้อนคอกลืนน้ำลายไม่ได้ ร้อนเจ็บคันคันแบบคันจี้จี้อ่ะจี้จี้เข้าไปข้างในคัน กลืนน้ำลายไม่ได้ร้อนแล้วก็มีเสมหะผสมเลือดอะค่ะ อ่ะสองเราก็เริ่มเอะเอะแต่ว่าไม่เป็นหรอกเราจะเป็นได้ไงเราไม่ได้ไปไหนนี่อะไรเงี้ยพยายามหาข้อ ต่างๆให้ตัวเองสบายใจที่สุดว่าไม่เป็นหรอกมึงไม่เป็นอะไรเงี้ยพยายามเตือนตัวเองส่วน3นะคะเริ่มมีอาการไข้อ่อนๆซึ่งไข้อ่อนๆปกติถ้าเป็นไข้กินยาพาราก็คือจบแต่นี่มันรู้สึกว่าพอยาพาราออกฤทธิ์ มันก็หายไปแล้วมันก็กลับมาอ่อนๆอีกซึ่งมันไม่ปกติแล้วใช่ปะจูนก็ตรวจ ATK วันที่5 มกราเนี่ยค่ะตรวจไปก็ปรากฏว่าไม่เป็นไม่ขึ้น2ขีดก็คือโอเคบอกว่าฉันว่าแล้วมันต้องไม่เป็น ให้กำลังใจตัวเองมันต้องไม่เป็นแหละอ่ะส่วน พอวันที่6ตรวจอีกรอบ ไม่แน่ใจตรวจตอนเช้านะคะก็ไม่ขึ้นเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะมันไม่ขึ้นใช่ไหมก็เดี๋ยว ไปตรวจโรงพยาบาลดีกว่าเคลียร์ใจตัวเองไปเลยว่าแม่งไม่ติดมันก็ต้องขึ้นหรือยังไงโรงพยาบาลต้องชัวร์กว่าจูนก็เลยตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลปิยเวชนะคะจูนก็ไปตรวจ พอจูนไปตรวจปุ๊บ ผลประมาณ12ชั่วโมงมันก็จะประมาณตี 3แต่ว่ามันไม่มีจูนเช็คแล้วมันไม่ขึ้นเขาโทรมาตอนประมาณ6 โมงเช้าว่าคุณวรางคณาคะคุณวรางคณาพบเชื้อนะคะ ฉันแบบ จริงเหรอ เฮ้ยเกมได้ไงวะ รอดมาทุกซีซั่นซีซั่นนี้ไม่รอดว่ะ แต่ว่าอยากให้ทุกคน แบบไม่ต้องมองว่าเรื่องนี้มันไกลตัวนะคะมันใกล้ตัวมากมันอยู่แบบรอบๆตัวเรายิ่งเป็นแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะโควิดมันชอบแบบที่เย็นๆนึกออกปะมันก็อยู่ในอากาศเพราะฉะนั้นนะคะการดูแลตัวเองที่ดีคือไม่ต้องออกจากบ้านหรือมีความจำเป็นต้องออกจริงก็ควรจะใส่แมส2ชั้นซึ่งจูนใส่แมสแค่ชั้นเดียว แล้วจะบอกว่าขอบคุณคนที่มาคอมเมนต์นะคะตอนนี้จูนก็ดูแลตัวเองด้วยการทานน้ำขิงกับน้ำมะนาวนะคะแล้วก็พยายามอัดผลไม้ที่มันมีวิตามินซีนะคะอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องก็คือโรงพยาบาลนี้ไวมากทั้งที่บอกว่าอีก2วันเดี๋ยวจะมีแพทย์โทรมาแล้วก็ตกใจแบบเอ้าทำไมต้อง2วันให้ฉันรอแล้วฉันจะดูแลตัวเองยังไงฉันจะทำยังไงอะไรเงี้ยแพนิคมาก สุดท้ายโทรมาตอนเย็นของวันที่7เลยแจ้งผลตอนเช้าใช่ไหมวันที่7ตอนเย็นโทรมาว่าพรุ่งนี้ให้รถพยาบาลเข้ามารับโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวต่อนะคะว่ารถพยาบาลมารับเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างทำยังไงบ้างเพราะว่า มันก็เป็นครั้งแรก
ฮัลโหล คือว่าจุนเห็นหลายคนเลยนะคะที่มาคอมเมนต์ทาง Facebook ว่าบางทีฉันก็มีอาการคล้ายทุกอย่างเลยแต่ว่าตรวจ ATK แล้วไม่ขึ้นหยุด ATK ก่อนก็บอกอยู่ว่า ATK มันตรวจไม่ขึ้น เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเลยเดี๋ยวให้แฟนซื้อมาให้นะคะเดี๋ยวจะตรวจ ATK แบบน้ำลายนะคะแล้วขณะที่เราเป็นอยู่อย่างเงี้ยดูดีว่ามันจะขึ้นไหม เดี๋ยวจะตรวจแต่ว่าตอนที่จูนตรวจแรกๆจูนตรวจตั้ง2ครั้งมันยังไม่ขึ้นเลยทุกคนจะบอกนะคะว่า หรือว่าถ้าใครตรวจ ATK แล้วขึ้นนะคะแนะนำว่าให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลคุณจะได้ตรวจฟรีนะแต่คุณต้องถ่ายรูปไปด้วยนะคะว่าคุณตรวจ ATK แล้วมันขึ้นการที่คุณไปโรงพยาบาลน่ะเหมือนรัฐเขาจะออกให้ว่าแบบคุณตรวจแล้วมัน ATK ขึ้นนึกออกปะแล้วคุณสามารถไป ตรวจที่โรงพยาบาลฟรีนะคะรวมไปถึงคนที่กำลังเป็น หรือไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะมันมีเบอร์ติดต่อ1330นะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งกรมควบคุมโรคหรือเปล่าที่1442อันนี้จูนก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ลอง recheck ใน Google น่าจะมีนะคะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างแต่จูนอยากจะบอกว่าซีซั่นนี้คนรอดยากมากนะคะเพราะว่ามันอยู่ในอากาศแล้วคนติดไวมากแล้วจูนมั่นใจว่าเดือนนี้คือแบบมันน่าจะพีคสุดๆแล้วเพราะว่าคนมันติดเป็นดอกเห็ดเลยทุกคนแล้วคุณจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวไม่ได้แล้วเพราะมันใกล้ตัวมาก คือ จะคิดว่าอุ๊ยมันไม่ลงปอดหรอกคุณไม่คิดว่า คุณอาจจะเป็นผู้โชคร้ายบ้างล่ะมันอาจจะมีลงปอดก็ได้อย่าไปคิดว่าโอ๊ยกินยาสมุนไพรเดี๋ยวก็หายไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปตรวจให้มันชัดเจนหรอกมันเป็นอะไรอ่ะก็แค่หวัดปกติไปตรวจค่ะบางทีอ่ะเราอาจจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัวก็ได้
รวมไปถึงบ้านคนที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้สูงอายุเนาะที่อยู่ในบ้านหรือคนที่มีโรคประจำตัวมันก็อันตรายไหมเพราะฉะนั้นแนะนำนะคะว่าควรไปตรวจดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คุณยังมีเตียงให้เลือกสรรนึกออกปะแต่ถ้ามันแบบเหมือนปีที่แล้วอะต่อให้คุณมีเงินแค่ไหนคุณก็เลือกนอนที่นอนดีๆไม่ได้นะคะเขาก็จะจัดโรงพยาบาลสนามให้คุณเพราะว่าเตียงมันไม่พอจริงๆมีเงินแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าปีที่แล้วจุนเคยเห็น มีพี่ที่รู้จักเขาเป็นนะคะต่อให้มีเงินแค่ไหนเขาก็เลือกไม่ได้เขาบอกเขาไปนอนที่โคตรแบบ รับไม่ได้เลยต่อให้จ่ายเงินเพิ่มหรือยังไงก็ไม่มีเตียงก็ต้องรักษาก็ต้องไปนอนแบบนั้นเพราะฉะนั้นรีบตรวจค่ะดีกว่าปล่อยให้มันแบบแพร่เชื้อให้คนอื่นหรือให้มันลงปอดตอนนี้เราก็ยังเลือกเตียงได้นะคะเพราะฉะนั้น ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ